สูตรลับของคนที่เกิดในวันเสาร์ เป็นสูตรลับที่ไม่มีใครทำได้แน่นอน ในบรรดาคนเกิด7วันนะ คนเกิดวันเสาร์นะ เป็นคนที่จริงที่สุด อะไรที่คนเกิดวันเสาร์นั้นน่ะ พูดออกมาน่ะ มันคือความจริงที่อยู่ในใจ อะไรที่คนเกิดวันเสาร์นะ ตั้งใจให้มันเป็นแบบนั้นแบบนี้เนี่ย มันก็มีโอกาสเป็นความจริงมากที่สุดเพราะอะไร เพราะคุณสมบัติของคนเกิดวันเสาร์นั้น มีมากพอที่จะทำอะไรที่ คนอื่นเขา ไม่สามารถที่จะอดทนทำได้จนถึงที่สุดเท่าคนเกิดวันเสาร์นะ ถ้าอาจารย์จะอธิบายง่ายๆอาจารย์ขอพูดว่า คนเกิดวันเสาร์เนี่ย เป็นคนที่ มีพลัง มากที่สุดในบรรดา7วันเกิด แล้วก็ ขยันซะเลยสิคือเรียนรู้ ที่จะใช้พลังของตัวเอง อย่างคุ้มค่าแล้วก็เกินคุ้ม ถ้าหากคนเกิดวันเสาร์เนี่ย รู้ศักยภาพข้อนี้ของตัวเองนะ จะทำอะไร ได้ ไม่รู้จักจบสิ้น เอาแบบนี้นะถ้าพูดให้เห็นภาพชัดนะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ย เป็นคนที่นอนน้อยที่สุด ในบรรดา7วันเกิด เป็นคนที่พูดน้อยที่สุด ในบรรดา7วันเกิด จะพูด มากสักหน่อยกับแบบคนที่เป็นเพื่อนหรือสนิทกันจริงๆอะนะ ส่วนมากเกิดวันเสาร์ถ้า โดยชีวิตประจำวันปกติเนี่ย ชอบอยู่เงียบๆกับการทำงาน ไม่ค่อยพูดจาสุงสิงกับใคร หรือพูดก็พูดน้อยๆคือนอนก็ยังน้อย พูดก็ยังน้อย แล้วก็ทำงานเยอะ ใช้เวลาไปกับ งานซึ่งมันก็คือ อุดมการณ์ของตัวเองนั่นแหละ เสร็จแล้วเนี่ย คนเกิดวันเสาร์นะ ก็จะมีความพยายาม ในการที่จะ ทำให้สิ่งที่ตัวเองวาดหวังไว้สำเร็จ สุดท้ายปลายทางนะ คนเกิดวันเสาร์เนี่ย ถ้าเอาแบบที่เห็นชัดๆนะ จะมี ธุรกิจมีหลักมีฐานมีบ้าน ขนาดใหญ่ แล้วก็ไม่ค่อย จะมานั่งประดับตกแต่งอะไรมาก พวกเราอาจจะเคยเห็น บ้านที่ มีอาณาบริเวณ ชอบอยู่กับธรรมชาติปลูกต้นไม้เยอะๆแล้วก็ไม่ได้ตกแต่งไปในทำนองสวยหรูอะไรอย่างนั้น แต่เน้น ความมั่นคง พื้นที่ใหญ่เท่าที่ พอจะใช้งานต่างๆ เพราะกลับคืนสู่ธรรมชาติคือมีพวก ต้นไม้ใบหญ้าเยอะๆ ซึ่งพลังอำนาจของเกิดวันเสาร์เนี่ย มันจะเกิดจากการที่มีความ ทำอะไรที่มันแบบ สม่ำเสมอ จนมันก่อร่างสร้างตัวยิ่งใหญ่ได้ สูตรลับมันเกิดวันเสาร์ข้อหนึ่งนะที่อาจารย์อยากจะบอกนะ ให้รู้ศักยภาพว่าเรา แข็งแกร่งเกินกว่าที่เราคิดไว้ แล้วเราเนี่ย ไม่ต้องพยายามไปเปลี่ยนตัวเองคือพูดให้มากขึ้น ดีด้าล่าเริงอะไรเหมือนมันก่อนวันอื่นๆนะไม่ต้อง เพราะว่าความ นิ่งเฉยของตัวเรา แล้วก็การ ทำมากกว่าพูดของตัวเราเนี่ย มันเป็นเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ แล้วก็เป็นเนื้อหาสาระที่สำคัญที่คนน่ะ เขาให้คุณค่ากับเราอยู่แล้ว กล่าวคือ ถ้าใครที่ อยู่กับเราไปสักพักหนึ่ง แล้วรู้จักเรา จะรู้ว่าเราจะทำอะไรได้โดยที่ไม่ต้องสัญญา แล้วก็ จะให้เราทำงานที่สำคัญที่ต้องใช้ ความหนักแน่นความอดทน ถ้าเกิดว่าเรารู้ตรงนี้ เราก็จะ เสริมในเรื่องของ การทำที่สม่ำเสมอมากขึ้น มีคุณภาพมากขึ้น <coughs> เราลองเอา ความมานะบาบั่นของเรา ไปคูณกับความสม่ำเสมอ ที่เรามี ไม่นับว่าคูณ กับความอดทนที่จะไม่ล้มเลิกง่ายๆนะ ยังไงเสียในบั้นปลาย เราก็ต้องสำเร็จต้องยิ่งใหญ่แน่นอน เอาแบบ น้อยสุดนะเราต้องยิ่งใหญ่ ในความทรงจำของคน ที่เขาชอบบอกกันว่า แม้นตัวจากไปแต่โลกยังจารึกอยู่เนี่ยคนเกิดวันเสาร์ชอบสร้างตำนานที่ทำให้ชื่อเสียงคงอยู่ตลอดไป คนเกิดวันเสาร์ พร้อมที่จะทำงานใหญ่พร้อมที่จะทำธุรกิจพร้อมที่ใครบางคนเอาไป เป็นคู่ครองเอาไปเป็น คู่บารมีแล้วจะทำให้ชีวิตของเขาดีขึ้น อาจจะ ไม่ต้องไปเปลี่ยนไอ้เรื่องที่เรามักจะต้องรับบทผู้เสียสละ เพราะสุดท้ายเลยผู้เสียสละคนนี้เนี่ย จะเป็นคนที่ติดตราตรึงใจคนไปตลอดกาล วันหนึ่งถ้าวันเกิดวันเสาร์มาพบอาจารย์นะ อาจารย์จะลงพิธีกรรมที่เรียกว่าทองมหามงคล108เอาไว้ให้กับตัว ทองมหามงคล108นั้นจะประกอบด้วยพลังมหาเสน่ห์ ซึ่งเกิดวันเสาร์นั้นน่ะ มีเสน่ห์ที่มันอยู่ข้างในลึกๆคือคนที่ต้องคบกันนานมันถึงจะรู้สึกถึงพลังเสน่ห์นั้นอาจารย์ก็จะ ผลักดันให้ขึ้นมา ให้คนก็เห็นแล้วก็รักก็หลงง่ายๆ ข้อ2พิธีกรรมทองมหามงคล108ที่จะลงให้คนเกิดวันเสาร์นะ อาจารย์จะให้พลังเมตตาบารมี เมตตาบวกกับบารมีมีความหมายว่า คนที่เป็นคนที่สูงกว่าหรือคนที่เป็นรุ่นน้องกว่า เป็นรุ่นเด็กกว่า เขาก็จะรู้สึกดีกับเรา คนที่สูงกว่าถ้าเปรียบเทียบง่ายๆเป็นเจ้านายลูกค้าผู้หลักผู้ใหญ่ที่ ให้คุณให้โทษให้การอุดหนุนเราก็จะรู้สึกว่า เห็นคุณค่าเห็นความอดทนเห็น ผลงานหรือว่าเห็นจิตใจที่เราทุ่มเทไป คนที่เป็น คนที่อยู่ระดับเดียวกัน หรือที่ต้องใต้บังคับบัญชาเรา ก็จะรู้สึกยำเกรงบารมี ให้ไปด้วยคือนอกจาก มีเสน่ห์คนอยากมารักมาจับจองแล้ว มีคนเนี่ยที่อยากจะร่วมงานอยากจะอุดหนุนด้วย แล้วสุดท้ายในพิธีกรรมทองมหามงคล108นี้อาจารย์ก็จะให้ พลังมหาโภคทรัพย์ในการเรียกทรัพย์รับโชค ดังนั้นเรามีหน้าที่แค่ทำหน้าที่ของเราในวันนี้นะ แล้วรอคอยวันหนึ่งที่จะได้มาพบอาจารย์มารับพลังนี้ไป แล้วก็เมื่อรับพลังนี้ไปแล้วเปิดช่องเปิดโอกาสให้กับตัวเอง ได้ใช้พลังนั้นกล่าวคือได้ไปพบเจอผู้คน ได้สื่อสารกับผู้คนมากขึ้น ได้เปิดช่องให้เงินเข้าหลายๆช่องทาง เพราะบางคนหลายคนมาหาอาจารย์บอก อยากมีเงินหลายๆล้านอาจารย์ ไม่ยากนะ อาจารย์ให้พลังในการเรียกทรัพย์รับโชคเราไปได้ทุกคนให้ด้วยใจ แต่เราไปเปิดช่อง รอเอาไว้ว่าอ๋อเรามีช่องทางไหนที่เงินจะเข้ามาถึงตัวเราแล้วพอเรามีปัจจัยที่ดี ใช่ไหม เรามี ลักษณะของ การที่ มีช่องทางที่เงินมันจะเข้าได้ พลังที่อาจารย์ให้ไปก็จะดึงดูดเอาเงินเข้ามาในทุกๆช่องทางที่เราเปิดเอาไว้ รอคอยวันหนึ่งจะได้พบกันแล้วก็รอคอย ว่าจะเอาพลังทองมหามงคล108นี้ ไปใช้อย่างไร วันนั้นจะเป็นวันแห่งความสำเร็จ